สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทานอะไรกันคะ
วันนี้เรามาทานอาหารทะเลสดๆ ร้านครัวครูหมู ซึ่งจะตั้งอยู่ตรงด้านหลังโรงเรียนดรุณานุกูล อ่า อยู่แถว เขาเรียกอะไรอะ แถวทางมาดอนหอยหลอด
เคยมากินยังคะ
เคยมาทานแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกประทับใจ เพราะว่าอาหารเขาสด แล้วก็ราคาถูก ราคาไม่แพงค่ะ
โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่า
โอ้ดูเนื้อปลาสิฮะ นี่นะคะ ดูนะคะ โอ้โห
อ่ะซูมซูมว้าซูมซูมกล้องจะเป็นไอไหม
คือผักไม่ค่อยมีนะคะ เน้นปลาล้วนๆนะฮะ
มีแต่เนื้อ มีแต่เนื้อปลาล้วนๆ
ปลาหมึกยังแบบโอ้โห
แล้วก็อันนี้
ปลาหมึกจานนี้นะครับ ยำหมึกสดนะฮะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
<laughs> สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
ผมยังอึ้ง ผมยังอึ้งกับราคาอยู่นะคะ แต่แบบรสชาติใช้ได้เลย ตอนนี้รอปูอย่างเดียวนะคะ
คนก็เริ่มจะเข้าร้านแล้วนะคะ ดูบรรยากาศโดยรวมนะคะ วันนี้อากาศจะครึ้มๆหน่อย เพราะว่าตอนที่เรามาตอนแรกคือฝนตกเลย แต่ตอนนี้หยุดแล้วนะ อร่อย อืมรสแน่น
สดไหมสดไหม
สดแบบไม่เหม็นคาวนะ
อืม
นี่หรอ
อืม
เอาชิ้นเล็กๆหน่อย เอาหนวดเนาะหนวดไม่ค่อยกินค่ะ
อืม
อืม
อ่ะ
อืม อืม
เป็นไงบ้าง
อืมกรอบมากอ่ะ มันไม่สุกเกินไปกำลังดี
โอเคโอเค
ไม่เหนียวไม่แข็ง Very good อันนี้นะคะเป็นกันเชียงปูม้าแบบแกะแล้ว ที่เราเลือกแบบแกะแล้วก็เพราะว่าเราขี้เกียจแกะค่ะ <laughs> คือแบบว่าเขาแกะมาละเอียดมาก ไม่มีพวกก้างเล็กๆเลยแบบพวกกากเล็กๆอะไรเงี้ยไม่มีเลยค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มตัวนี้ จิ้มนี้
อืม
มันโอมาก
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาค่อนข้างเผ็ดนะ
ใช่ ใช่เผ็ดแล้วก็ไอ้นี่กระเทียมเยอะด้วยฝนชอบ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกินก่อนอ่ารสชาติเป็นไงบ้างคะ
รสชาติดีมาก แต่ว่า
เออทำหน้า
น้ำจิ้มถ้าเกิดคนไม่กินเผ็ดอะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจจะลำบากหน่อย เพราะว่าน้ำจิ้มเขาน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
แล้วก็ค่อนข้างเผ็ด
อืม
คือรสจัดเลยอ่ะ
หมดแล้วนะคะ ข้าวหนึ่งจาน
ใช่
ปลาหมึกก็ยังเหลือเยอะนะคะพูดง่ายๆว่าแบบของเขาให้เยอะอะใช่ไหม
ใช่ของเขาให้เยอะมากแล้วคุณภาพดีมาก
กิน
เดี๋ยวตอนสุดท้ายตอนเช็คบิลเราจะมาดูกันว่าทั้งหมดที่เรากินนี้กี่บาท สรุปวันนี้นะครับ ทั้งหมดที่เรากินไปเป็นเงินทั้งสิ้น เก้าร้อยสิบ บาท
เก้าร้อยสิบบาทค่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะประมาณพันกว่าบาท เพราะว่ามีทั้งปูทั้งยำปลาหมึก
แล้วก็ปลากระพง
ใช่ถูกต้อง สรุปแล้วแค่
แล้ว
เก้าร้อยสิบบาทเท่านั้นครับ
อ่าฮะ
ถูกและดีแบบนี้